สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจางวังกรค่ะหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวและยังเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพอีกด้วยค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราได้รับสารพิษต่างๆไม่ว่าจะมาจากทางการสูดดมการรับประทานอาหารการสัมผัสดังนั้นการดูแลระบบการขับถ่ายของเสียของร่างกายให้แข็งแรงนะคะเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่งซึ่งหนึ่งในระบบการขับถ่ายของเสียนั้นก็คือระบบน้ำเหลืองค่ะหลายคนจะเข้าใจว่าจะต้องมีเรื่องของระบบการขับถ่ายอย่างเช่นการขับถ่ายอุจจาระการขับถ่ายปัสสาวะนะคะรวมถึงเหงื่อแต่จริงๆแล้วระบบภายในที่ support หรือว่าสนับสนุนระบบการขับถ่ายของเสียเหล่านี้นั่นก็คือระบบน้ำเหลืองนั่นเองซึ่งภายในต่อมน้ำเหลืองค่ะจะมีเม็ดเลือดขาวรวมถึงจะมีเม็ดเลือดชนิดต่างๆนะคะที่ช่วยในการรวบรวมคัดกรองสิ่งที่เป็นของเสียกำจัดสิ่งที่ไม่ดีนะคะรวบรวมเอาไว้แล้วก็ขับออกอีกทีทางระบบน้ำเหลืองใหญ่คราวนี้กลับมาที่ว่าถ้าเมื่อไหร่นะคะต่อมน้ำเหลืองมีปัญหาค่ะระบบไหลเวียนของน้ำเหลืองมีปัญหาก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพแย่ลงสังเกตได้ง่ายเลยอย่างผิวพรรณนะคะก็จะมีผดผื่นเกิดขึ้นได้ง่ายหรือที่คนโบราณมักจะเรียกว่าระบบน้ำเหลืองไม่ดีนั่นเองดังนั้นจะเห็นได้ว่าระบบน้ำเหลืองเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการขับถ่ายของเสียไม่แพ้ระบบการขับถ่ายของเสียอื่นๆเลยนะคะและการนวดเดรนน้ำเหลืองหรือก็คือ lymphatic drainage massage นะคะจะมีส่วนช่วยทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้นเราจะพบศาสตร์นี้ในทางแพทย์แผนจีนหรือแม้กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบันนะคะที่เราเริ่มให้ความใส่ใจในเรื่องของการนวดไหลเวียนก็นำมาประกอบกันได้คราวนี้ค่ะสิ่งที่จะส่งผลจากการนวดไหลเวียนน้ำเหลืองมีอะไรบ้างในมิติของร่างกายที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือเรื่องของผิวพรรณค่ะจะทำให้ผิวพรรณดูผ่องใสปัญหาผิวปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในบริเวณผิวพรรณนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอักเสบสิวต่างๆนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่การไหลเวียนของระบบน้ำเหลืองไม่ดีดังนั้นการที่เรามานวดเดรนน้ำเหลืองกันจะมีส่วนในการช่วยลดปัญหาของผิวไม่ว่าจะเป็นการอักเสบผิวที่หมองคล้ำตรงนี้นี่เองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหาของผิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหมองคล้ำเรื่องของผดผื่นที่นำไปสู่การหมองคล้ำเนี่ยมันลดลงก็ย่อมส่งผลให้ผิวมีความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นสำหรับการนวดเดรนน้ำเหลืองนั้นนะคะจะเป็นการกระตุ้นทำให้เกิดการเปิดของท่อที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังชั้นตื้นค่ะซึ่งท่อนี้จะเชื่อมระหว่างต่อมน้ำเหลืองกับต่อมน้ำเหลืองเมื่อท่อมีการเปิดขยายก็จะทำให้ระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้น แล้วลองคิดตามต่อนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่อทางเดินน้ำเหลืองเปิดขึ้นมาแล้วมีการเชื่อมต่อที่ดีก็ย่อมจะส่งผลให้ของเสียโปรตีนต่างๆนะคะที่คั่งค้างอยู่ในต่อมน้ำเหลืองหนึ่งๆเนี่ย เชื่อมต่อแล้วก็ระบายออกไปนะคะ เหมือนเราเนี่ยทำให้ตะกันที่อยู่ในท่อน้ำเนี่ยมันหายไป ดังนั้นของเสียที่อยู่ในบ้านก็ออกไปสู่ระบบของเสียได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนอกจากนี้ค่ะไม่ใช่แค่เพียงผิวพรรณยังส่งผลต่อเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นของร่างกายอีกด้วย และในศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกนะคะ เราเชื่อกันว่าระบบทางเดินน้ำเหลืองที่ดีนั้น การนวดไหลเวียน การนวดเดรนน้ำเหลืองเนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการคืนกลับของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อรู้สึกกระชับขึ้น และยังทำให้เจ้าของร่างกายนั้นรู้สึกสดชื่นสดใสค่ะ ลดภาวะความเครียดภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้น และนอกจากนี้ยังทำให้การนอนหลับดีขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับการดูแลตัวเองให้สวยให้หล่อสมวัยนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยระบบพื้นฐานของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินอาหารที่ถูกต้องที่เหมาะสม การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ การเคลื่อนไหวออกกำลังกาย และแน่นอนว่าการนวดเดรนน้ำเหลืองก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยเสริมทำให้การทำงานของร่างกายดีขึ้นค่ะ การดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เฉลี่ยอย่างน้อยนะคะ 6-8 แก้วต่อวันจิบน้อยๆจิบบ่อยๆ รวมถึงการดูแลสุขภาพผิววิธีอื่นๆด้วย ก็จะมีส่วนนะคะทำให้สุขภาพผิวของเราแข็งแรงค่ะ